การวิ่งสามารถทำเป็นสมถกรรมฐานหรือวิปัสสนากรรมฐานได้ สามารถรักษาโรคและป้องกันโรคร้ายต่างๆได้ ก่อนวิ่งตั้งสมาธิทำจิตให้ว่าง อยู่กับปัจจุบันไม่คิดถึงเรื่องอื่นใดๆ แล้วเริ่มวิ่ง โดยกำหนดลมหายใจเข้ายาวให้เต็มปอด หายใจออกยาวให้สุด ให้รู้ว่าหายใจยาว ถ้าหายใจเข้าออกสั้นก็ให้รู้ว่าหายใจเข้าออกสั้นเฉยๆแล้วเอาสติดึงจิตมาจับที่กาย เท้าขวาลงสัมผัสพื้นก็ให้รู้ว่าสัมผัสพื้น เท้าซ้ายลงสัมผัสพื้นก็ให้รู้ว่าสัมผัสพื้น รู้ไปอย่างนั้นเรื่อยๆ สลับไปมา หรือบริกรรมพุทโธ เท้าขวาสัมผัสพื้นหายใจเข้าพุท เท้าซ้ายสัมผัสพื้นยังหายใจเข้าพุทอยู่ เท้าขวาสัมผัสพื้นหายใจออกโธ เท้าซ้ายสัมผัสพื้นยังหายใจออกโธอยู่ เน้นบริกรรมพุทโธที่เท้าขวาสัมผัสพื้นเป็นหลักบริกรรมอะไรก็ได้นอกจากพุทโธที่เราถนัด ทำแบบนี้สลับกันไปเรื่อยให้อยู่กับปัจจุบันไม่ต้องนึกถึงเส้นชัย ระหว่างวิ่งถ้าจิตไปคิดเรื่องอื่นให้รู้เฉยๆไม่ต้องไปห้ามแล้วความคิดก็จะดับไปเอง แล้วเอาสติดึงจิตกลับมาดูลมหายใจและกายใหม่ เพื่อเป็นสติปัฏฐานทำจิตให้ตั้งมั่น เมื่อจิตกลับไปคิดเรื่องอื่นอีกให้รู้เฉยๆ แล้วความคิดก็จะดับไปเอง ทำอย่างนี้วนไปเรื่อยระหว่างวิ่ง รู้ว่าจิตมีเกิดขึ้นและก็ดับไปตลอดเวลา เป็นของธรรมดาไม่สามารถบังคับได้ เรียกว่าวิปัสสนากรรมฐานคือปัญญา ขออนุโมทนากับผู้ที่สามารถปฏิบัติได้ด้วยครับ สาธุ